ส่งงานครับ แจ๊ส GK เกียร์ธรรมดานะครับ มีเทสซิ่ง มีท่อซิ่ง นะฮะ แต่คันนี้น่าจะมีพักกลางนะ อ่ะ คันนี้ remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็คันนี้มาจูนนอกสถานที่นะฮะ อยู่แถว ชะอำนะฮะ ก็มีค่าเดินทางนะฮะ โอเค ไม่ได้บวกเยอะนะครับ คันนี้ รถถูกจูนมาแล้วนะครับ ก็แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ แตกต่างชัดเจนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เกียร์ธรรมดามันก็จะ มันๆหน่อยนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค กดปิด traction แล้วทำไมไม่มีอะไรขึ้น เอาอีกทีแล้วกัน อ่ะโอเค ไม่ออกเต็มได้ไหมว่าถนนใหญ่ <laughs> รถบรรทุกมาด้วยเอา ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไป speed test เปิดเปิดแอร์ด้วยนะครับ เหมือนจะสับเกียร์ว่าวอีก ร้อยหกแล้วเอา ไปเกียร์สี่ยาวไป ร้อยเจ็ดแล้ว ร้อยแปดแล้วมึงไวจังวะ จะร้อยเก้าแล้วไปไหลยาวแล้ว โอ้มีรถก่อนนะฮะ แล้วช้าด้วยนะครับ โอเคแค่นี้แล้วกัน สับเกียร์มีตดหน่อยๆนะ ถ้าท่อโลกก็จะลั่นอยู่ดี นะฮะ อ่ะโอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใจที่ใช้ Jazz GK นะครับ เกียร์ธรรมดา นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ ก็มีจูนนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการในการจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ ก็สี่ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดเลยนะฮะ ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Jazz GK นะครับ remap น้ำมัน e ยี่สิบ นะครับ คันนี้มาจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับแยก remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็จัดให้ครบหมดลิ้นลงลิ้นหลีหมดครบหมดแล้วนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ